สวัสดีครับมาพบกับช่องต๋อมแต๋ม แชนเนลนะครับวันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่น่านนะครับจังหวัดน่านก็ระยะทางประมาณสัก 500-600 กิโลจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับสเปคเจ้าไททันตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 3,200 นะครับขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ไม่ได้ทำอะไรนอกจากอุด EGR นะครับแล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้าของ ECU Shop จากนั้นก็ใส่ยาง Mud Terrain นะครับขนาด 265 75 ขอบล้อ 16 นะครับมีเท่านี้นะ ก็เดิมๆเลยนะครับเราก็จะมาเช็คอัตราการกินน้ำมันกันดูนะครับในทางยาวๆว่ามันทำได้เท่าไหร่กันยังไงเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับที่ปั๊มบางจากแถวบ้านไปเดี๋ยวไปที่ปั๊มกันเลย ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงปั๊มน้ำมันบางจากใกล้บ้านเราแล้วนะครับกำลังจะเลี้ยวเข้าไปเติมนะฮะไฟเตือนน้ำมันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับจุดนี้นะไฟเตือนน้ำมันเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันจนเต็มนะครับ B7 เต็มถังครับ เราก็เติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับ เต็มถังเลย ครับ ที่เราเติมไปก็ 1,870 บาทนะครับได้ 62.35 ลิตรราคาลิตรละ 29.99 บาทเดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ ครับสแกนฝั่งนี้เลยครับ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอใบเสร็จด้วยนะครับ
ธรรมดาเหรอพี่ ใบเสร็จนี้หรือว่าใบเสร็จ
ใบเสร็จนี้ครับ ครับขอบคุณครับ เราก็เติมน้ำมันกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะ set trip ศูนย์แล้วนะครับ ทั้ง A ทั้ง B เลยก็ set trip ศูนย์นะฮะตอนนี้ นี่น้ำมันเต็มถังนะครับแล้วก็ set trip แล้วเป็นทริปศูนย์นะครับ เราจะออกเดินทางกัน เดี๋ยวเราไปเช็คอัตราการกินน้ำมันกันเลยนะครับของเจ้าไททัน 3.2 ปี 2005 กัน และตอนนี้นะครับเราก็เลยตัวจังหวัดนครสวรรค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับกับระยะทาง 254 กิโล ก็ใช้น้ำมันไปนะครับตอนนี้ 1 ขีดกับอีกประมาณเกือบครึ่ง นะฮะ1 ขีดกับอีกประมาณเกือบครึ่งได้ระยะทางที่ 255 แล้วตอนนี้ จังหวัดข้างหน้าก็เป็นจังหวัดพิษณุโลกนะครับยังไงเดี๋ยวก็เราก็ขับกันต่อเนื่องเลยนะฮะความเร็วที่ใช้สำหรับทริปนี้ก็คือ100บวกลบนะครับ อยู่ประมาณนี้ตลอดเส้นทางและเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันกันที่ทางเข้าแพร่นะครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะเมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำ1 ครั้งนะฮะ ก็ไปเจอที่จังหวัดน่านต่อนะครับ ก็เป็นแนวแบบนั้น ก็ดีเนาะที่ได้มาปลูกป่าเนี่ยแต่ละพื้นที่ก็มี การได้ปลูกป่าหลักๆก็ช่วย ตอนนี้นะครับเราก็วิ่งมาเป็นระยะทาง 510 กิโลเมตรแล้วนะคนกำลังเข้าสู่ตัวจังหวัดแพร่นะครับก็เป็นเวลา 3:30 นะตอนนี้ 3:30 แล้วนะ เจอกับบรรยากาศหมอกบางๆนะครับที่มาต้อนรับเราเข้าสู่จังหวัดทางภาคเหนือ ตอนนี้น้ำมันนะครับก็ใช้ไป เกือบขีดที่3แล้วอีกนิดเดียวนะครับเกือบขีดที่3กับระยะทางที่วิ่งไป510กิโล เดี๋ยวข้างหน้านะครับอีกประมาณสัก25กิโลก็จะถึงปั๊มน้ำมันบางจากที่เราจะไปเติมกันแล้วนะครับทีนี้ก็จะได้รู้กันสักทีนะครับว่าเจ้า Triton 3.2 คันนี้เนี่ย บริโภคน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรนะครับกับสเปคที่ผมได้บอกไปนะฮะ ยังไงอีก25กิโลเราไปเจอที่ปั๊มบางจากเลยนะครับบาย ทุกคนปั๊มน้ำมันบางจากที่เราตั้งใจจะมาเติมกันนะครับตรงแพร่เนี่ยมันปิดนะครับก็เลยไม่ได้เติมนะ ตอนนี้ก็คือเหลืออีกระยะทางประมาณ100กิโลก็จะถึงตัวน่านและ น้ำมันของตัวรถเนี่ยมันลงไป3ขีดนะครับมันมีทั้งหมด4ขีดมันลงไป3ขีดฉะนั้นเหลืออีกขีดนึงเนี่ย ผมมองว่ากับ100กิโลอ่ะมันเพียงพอแน่นอนนะฮะยังไงเดี๋ยวถ้าผมเจอปั๊มอื่นนะครับ ก็จะแวะเติมนะครับ และตอนนี้เราเจอปั๊มปตท.แล้วนะครับ ผมก็จะแวะเติมน้ำมันกันที่นี่เลยแล้วกันนะฮะเซล มาถึงจุดนี้นะเราวิ่งกันมา553กิโลนะครับกับน้ำมันที่ลงไป3ขีด เหลืออีก1ขีดนะครับ ก็จะแวะเติมก่อนเข้า จังหวัดน่านนะฮะ B7 เต็มถังครับ ที่นี่น้ำมันดีเซลลิตรละ 30.60 สตางค์นะครับ30 บาท 60 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวิ่งมา553กิโลจะใช้น้ำมันไปกี่ลิตร มาถึงตรงนี้ก็เวลา 4:12 น.
บรรยากาศก็มีหมอกบางๆนะครับที่มาต้อนรับเราก่อนเข้าจังหวัดน่าน เย็นๆสบายๆน่าจะประมาณสัก22องศา เราเติมน้ำมันไป 54.9 ตีเป็น55แล้วกันนะตีเป็น55ลิตร ขอบคุณครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ รู้ จำนวนลิตรที่ รถคันนี้บริโภคไปแล้วนะครับกับระยะทางเดี๋ยวเรามาคำนวณกันง่ายๆดูนะ เดี๋ยวหาที่จอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำด้วย กดเครื่องคิดเลขเลยนะง่ายๆนะครับ เอาจำนวนระยะทางนะครับก็คือ553นะครับ จริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะเพราะตัวเลขมันออกมาใกล้เคียงอยู่แล้วหารกับ55ลิตรนะฮะ ก็เท่ากับ10ลิตร นะต่อ1กิโลนี่ เอาระยะทางนะครับ553กิโลเมตรหารด้วยจำนวนลิตรที่ รถคันนี้ใช้ไปก็คือ55ลิตร ก็ออกมาเป็น10กิโลต่อลิตรนะครับกับเครื่อง 3,200 ได้คำตอบไปแล้วนะทุกคน นี่ถามว่ากินไหม ด้วยความเร็วกับระยะทางที่เราวิ่งมานะครับความเร็วก็คือ100บวกลบ ก็เต็มที่ก็ประมาณ130แล้วก็ ไม่ถึง100ก็มีนะครับเป็นช่วงที่รถเยอะ ตอน อยุธยานครสวรรค์นะฮะ หลังจากพ้นนครสวรรค์มาแล้วรถก็เริ่มน้อยลงก็สามารถใช้ความเร็วได้นะครับใช้ความเร็วมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอฝนตกระหว่างทางอีก ความเร็วก็ลดลงไปอีกนะครับก็สลับกันไปสลับกันมานะครับนะครับขึ้นเขาเยอะ ลงเขาเยอะก็ความเร็วก็ต้องใช้คันเร่งเยอะ นะฮะเป็นบางช่วงอะไรอย่างนี้ ก็ผลที่ได้ออกมาก็คือ10กิโลต่อลิตรถามว่าประทับใจไหมก็ถือว่าประทับใจนะครับเพราะวันนี้เราแบกสัมภาระมาก็ค่อนข้างเยอะถ้าตีเป็นกิโล ผมกับแฟนแล้วก็น้องหมาอีก3ตัวก็ประมาณ เกือบ200โลแล้วเกือบ200โลแล้วก็พวกสัมภาระอีกประมาณสัก ตีไป100กิโลเพราะว่าเรามีโครงเต็นท์ข้างหลังมาด้วยนะครับโครงเหล็กที่วางเต็นท์ด้านบนกระบะ ก็ตีคร่าวๆไป300กิโลแล้วกันนะครับกับตัวรถ ตัน7ตามสเปคนะตัน7บวก300ก็2ตัน ครับกับเครื่องยนต์ 3,200 ก็ถือว่าโอเค กับรถคันนี้นะครับไมล์ที่ได้มาคือ 230,000 กิโล ก็ถือว่า โอเคนะครับไม่กินมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ประหยัด จนดูแบบโอเวอร์นะครับกำลังดีนะครับกับเครื่อง 3,200 10 โลต่อลิตรนะครับได้ข้อสรุปแล้วนะฮะยังไงเดี๋ยวผมขอตัว ขับรถเข้าจังหวัดน่านต่อนะครับแล้วก็จะมารีวิวในคลิปหน้าที่เที่ยวที่น่านที่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย